ถ้าอยากได้มรรคผลนิพพานในชีวิตนี้แต่ศีลห้าไม่ถือไม่ได้หรอก ยังอีกห่างไกล นี่บางคนบอกว่าทำงาน ที่บ้านเลี้ยงกุ้ง เนี่ยทำผิดศีลทุกวันเลยบอกไม่ใช่นะ วางใจใหม่เวลาเลี้ยงกุ้งก็วางใจว่าจะเลี้ยงกุ้งอย่าไปวางใจว่ามึงโตเร็วๆนะกูจะเอาไปขาย <laughs> แล้ววางใจให้มันถูก สมมติเลี้ยงไปเก้าสิบวันไม่ได้ทำบาป ให้อาหารสัตว์ไปอะไรไป มีความเมตตากับมัน ถึงเวลาสามีก็ไปเรียกคนมาจับกุ้ง เราไม่เกี่ยว ให้สามีบาปไป เสร็จแล้วพอเขาได้ตังค์เราก็แบ่งเนาะ อยู่ที่การรู้จักวางใจนะวางใจให้เป็นกุศลหรือวางใจให้เป็นอกุศล ตัวนี้ช่วยเราได้เยอะ เป็นฆราวาสจะถือศีลให้บริสุทธิ์หมดจดเหมือนหอยสังที่ขัดดีแล้วยาก ยากนะ แต่ต้องพยายาม ตัวที่ช่วยเราอยู่ที่การวางใจให้ถูก พยายามวางใจให้เป็นกุศลไม่ใช่วางใจเป็นอกุศล อย่างสมัยพุทธกาลมีพระโสดาบันผู้หญิง มีสามีเป็นนายพรานทุกเช้าเนี่ย แกต้องจัดเตรียมธนูเตรียมหอกให้สามี ไปล่าสัตว์ ถ้าเป็นเราเราก็จะคิดไงนี่ ต้องเตรียมอาวุธอีกแล้วแย่จังเลย เนี่ยจะเอาไปฆ่าสัตว์อีกแล้ว คิดแต่เรื่องฆ่าสัตว์ หรืออธิษฐานยกส่งหอกให้สามีแทงแม่นๆเนาะ <laughs> อย่างนี้จิตเป็นอกุศล นี่พระโสดาบันผู้หญิงเนี่ยวางจิตดี วางจิตว่าเราทำหน้าที่ของภรรยา หน้าที่คอยปรนนิบัติสามี ไม่ได้วางจิตว่าให้เขาไปฆ่าสัตว์ งั้นกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ องค์ประกอบของกรรมไม่สมบูรณ์ ไม่ได้เจตนาจะฆ่าอะไรเลย เจตนาที่แท้จริง คือจะรับใช้สามีตามหน้าที่ คิดอย่างนั้น เมื่อองค์ประกอบของกรรมไม่ครบนะอย่างการฆ่าสัตว์เนี่ยองค์ประกอบมันอันแรกรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต เป็นสัตว์มีชีวิตสองอยากให้มันตาย นะขวนขวายนะเกิด ขวนขวายที่ให้มันตายแล้วมันตาย องค์ประกอบมันครบ แต่อย่าง โสดาบันเมียนายพรานนี้องค์ประกอบไม่ครบ ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าสัตว์ องค์ประกอบไม่ครบเนี่ยความผิดเหลือเล็กน้อยเองเรียกกตัตตากรรม งั้นอยู่ที่ความฉลาดในการวางใจของเราด้วยแต่สอนอย่างนี้ไม่ได้สอนให้เจ้าเล่ห์นะ ถ้าเราคิดในใจเจ้าเล่ห์แล้วเนี่ย เราจะ สนับสนุนสามี ให้ไปปล้นเขานะจัดปืนให้แล้วเวลาส่งปืนให้ดิฉันทำหน้าที่ภรรยานะแต่ในใจนี่อยากให้มันปล้นได้เยอะๆรอบนี้อยากได้แหวนเพชรสักวงหนึ่ง ที่ปล้นมาแต่ก่อนเนี่ยเก๊ทั้งหมดเลย นะ อย่างนี้ ถึงจะเจ้าเล่ห์ทำเป็นว่าไม่เจตนาไม่เจตนา จิตส่วนลึกของตัวเองนะโกหกไม่ได้ นะ โกหกไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าเจ้าเล่ห์ เราซื่อสัตย์จริงๆถ้ารู้จักวางใจกรรมมันจะหนักน้อยลงนะ เป็นกรรมเล็กน้อย งั้นต้องฝึกนะ ไม่งั้นชีวิตเราไม่มีความสุขหรอก นะร่างกายเราจะวุ่นวายแต่ละวันวุ่นตัวคนเดียวไม่พอก็ไปกระทบกระทั่งคนอื่นเขาด้วย งั้นตั้งใจรักษาศีลห้าไว้นะ จิตวิเวกอยู่ที่การฝึกสมาธิ นะทำไงจิตจะสงบ วันวันหนึ่งฟุ้งซ่านตลอดเวลา เล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรตลอดเวลานะ หาความสงบไม่ได้แน่นอน แต่อย่างบางคนไปขายของใน เฟซบุ๊ก อะไรอย่างนี้ใช้ได้นะ ถือว่าทำมาหากิน แต่ว่านั่งเล่นไปเรื่อยๆเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆเนี่ย ฟุ้งซ่าน งั้นดูว่าจริงๆแล้วที่ไปเล่นเพราะอะไร หรือไปเล่นเพราะพักผ่อนก็ใช้ได้นะ มันเครียดจัดไปเล่นนิดๆหน่อยๆพอผ่อนคลาย เวลาที่เหลือมาภาวนาอย่างนั้นใช้ได้นะแต่พระห้ามนะ